โรงเรียนหัวหินจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการหัวหินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายเสกสรรเขียวไกร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานบ้านวิชาการหัวหิน นวัตกรรมการเรียนรู้หัวหินวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อาคารอเนกประสงค์ หกสิบ ปี โดมโรงเรียนหัวหิน มีดอกเตอร์สุชาติหูทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินกล่าวรายงาน มีแขกผู้มีเกียรติ คณะครูนักเรียนในพื้นที่อำเภอหัวหิน และนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครหัวหินเข้าร่วมงาน ภายในงานมีพิธีมอบโล่รางวัลเพชรพ่อราม กิจกรรมตลาดนัดฟ้าขาว การประกวดการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ การแสดงผลงานนักเรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ ดนตรีบรรเลงเพลงดึงครกดึงสาก เปิดวงโปงลาง การแสดงฟ้อนบายศรีสู่ขวัญ การประกาศผลการตัดสินการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ มหกรรมรวมพลคน To be Number One การแสดงผลงานของเยาวชนโรงเรียนหัวหินและภาคีเครือข่าย การแสดง cover dance เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ประจวบคีรีขันธ์ การแสดงผลงานนักเรียนดนตรีสากลวงสตริง การประกวดกิจกรรมขับร้องเพลง เพลงไทยลูกทุ่ง การแสดงผลงานนักเรียนวงโยธวาทิตไทยโชว์ การประกาศผลการตัดสินแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง มอบรางวัลการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ และการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งจากสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน